สวัสดีเด้อจ้าพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วจ้ามื้อนี้ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดเครื่องใช้ไม้สอยในครัวเรือนพี่น้อง บ่ต้องใช้เงินใช้คำพี่น้อง อืมแต่กี้บ้านนอกเราก็ใช้อันนี้ล่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็กาลเวลามัน เฮ็ดให้เราห่างหายเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าอันนี้ ฟรีฟรีพี่น้องอันยายจิ๋วปลูกเอง บางเทื่อเราก็เห็นอยู่เทิงต้นไม้เต็มอยู่พี่น้องหมากแห้งมันเนาะ นี่พี่น้อง หน่วยบักใหญ่ เอาขั้นตอนแรกเอามาแล้วเราก็มาเอาในมันออกพี่น้องในมันก็ จงไว้ถ้าปลูกหน้าฝน เอามาแล้วเราก็มา ทุบๆจักหน่อย สิพามาเฮ็ดแนวล้างถ้วยเด้อพี่น้องเด้อ เออบ่ต้องเสียเงินจักบาท ส่ำสิล้างถ้วยซื่อๆนี่พี่น้อง เฮาเฮ็ดไว้เฮ็ดใส่ถุงใส่หยังไว้นี่เนาะ เพราะว่าบางเทื่อเราก็ซื้อแนวถูถ้วยอันละห้าบาทเนาะพี่น้องเนาะ ซื้ออันละห้าบาทนี่ห่าลางเทื่อล้างแล้วแล้วก็ เอาไว้ต่ำแหน่ก็ หมามาคาบไปบ่รึจั่งใดมันก็เป็นเงินเด้ห้าบาทพี่น้องปีหนึ่งซื้อบ่แม่นน้อยน้อยเด้ เออ เราทุบแล้วเราก็เอามา เอาอันนี้มันออกนี่ทางนอกนี่พี่น้อง ยามเราปลูกพี่น้อง มันขึ้นนำต้นไม้แม่นบ่บางเทื่อมันอยู่สูงสูงเราเอาบ่ได้ ยามหน่วยมันแห้งบัดนี้หน้านี่ล่ะโอ๊ยห้อยตามยามอยู่เนาะพี่น้องเนาะถ้าเรามีเวลาว่างก็เป็นตาไปต่อย มาตัดไว้ถ้าใช้ถ้าสอยอยู่เดะนี่พี่น้อง เพราะว่ายุคนี้ก็ เพิ่นแฮ่งว่าโรคระบาดเนาะโควิดโควิดมันหาเงินยากพี่น้องเอ้ยประหยัดได้แนวใดก็ประหยัดโลด ปีหนึ่งก็บ่แม่นน้อยเดะเราซื้อฟองน้ำล้างถ้วย บ้านนอกเราหลายโพดพี่น้อง เนี่ยหลายโพดพี่น้อง เฮ็ดเป็นแนวขัดขัดหลังก็ได้เดะนี่พี่น้อง ถูหลังถูตัวก็ได้นี่ บ่แม่นล้างได้แต่ถ้วย เอากะขนาดเลยพี่น้อง กะขนาดให้มันเหมาะมือเลย พี่น้อง คนสมัยโบราณเพิ่นเอานี่ล่ะล้างถ้วยพี่น้องสมัยยายจิ๋วเป็นเด็กน้อยก็ได้ ไม่เคยเห็นฟองน้ำนะคะ เนี่ยพี่น้อง อยู่หม้องล้างถ้วยล้างชามมีแต่อันนี้ล่ะ หมากบวบพี่น้อง เราก็ตัด แหกแหกแหก แหกไส้มันออกพี่น้อง แยกไส้มัน มันก็จะเป็นแผ่น อู้ในก็หลายเนาะพี่น้อง เด้ เห็นบ่ น้องจ๋า นี่นี่ เป็นแล้วบ่พี่น้องเป็นแล้วบ่ เด้จ้าถ้าสิเอาสวยงามเราก็ตัดตรงนี้ออกจักหน่อย ถ้าสิ แบบว่าสิเอามันทนๆนี่ก็เอาเลยพี่น้องก็บ่ต้องตัดออก อืมเขียนจักหน่อยให้มันงามพี่น้องนี่ละ เอาไปอันนี้ก็ได้พี่น้อง เอาห้องอัน ก้นม้วยอันไหม อันก้นม้วยที่เฮานึ่งข้าวเหนียวนี่พี่น้องอันนี้ล่ะผู้เฒ่าเพิ่นก็เอาอันนี้ล่ะเฮ็ดคือกันพี่น้อง มีประโยชน์บ่ได้ตั้งหลายอย่าง โอ้ได้ตั้งหลายอันพี่น้อง อันนี้หน่วยใหญ่ อันนี้หน่วยใหญ่ เกียนให้มันงามก่อน อันนี้ยายจิ๋วเฮ็ดแนวล้างล้างถ้วยเนาะแนวถูถ้วย แนวถูถ้วย อ่าแล้วก็ขัดโต แล้วก็ห้องก้นมวยอุ้ยประโยชน์เยอะแยะเลยพี่น้องบักบวบเฮาเนี่ยอยู่ว่างๆก็พอไปต่อยมาเฮ็ดอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะนี่ เอาจักอันบ่พี่น้อง เอาจักอันบ่มุงเจ้าเอาจักอันบ่เดี๋ยวยายจิ๋วสิแบ่งให้เอาจักอันบ่จ้ะ นี่ถูถ้วยพอดีเลยเนี่ย เล็กน้อยเกิดใหม่เคยเห็นบ่นี่ ผู้เฒ่าสมัยเก่าเพิ่นพาเฮ็ดจั่งซี้ล่ะจ้า เนี่ย อ่าแต่ว่าก็จะมีบางคำถามเนาะโอ้ยเจ้าไปสิไปเฮ็ดยากเฮ็ดหยังล่ะแม่ยายจิ๋วว่าซั่น บ่ได้เฮ็ดยาก ข้อยบ่ได้เฮ็ดยาก นี่บ่ได้ซื้อพร้อมเฮ็ดง่ายๆพี่น้องเฮ็ดง่ายๆคือว่าเรามีอยู่แล้วคือมีว่าเรามีอัน เรามีอันของฟรีๆอยู่ในบ้านเราอยู่แล้วแม่นบ่เราก็มาเฮ็ดซื่อๆพี่น้องเราก็แบบเยอเงินเราเนาะเออประหยัดเงินเราหั้นนะ อันนี้ก็สิใช้ได้ประมาณสองสามเดือนพู้นเลยพี่น้องตั้งหลายอันเดี๋ยวยายจิ๋วสิไปล้างให้เบิ่งเด้อเดี๋ยว บางที ผู้เพิ่นบ่เคยเห็นเพิ่นสิบ่เชื่อว่ามันล้างได้อีหลีพี่น้อง นับเบิ่งก่อนได้จักอันพี่น้องสองสาม สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอ้ได้สิบอันพี่น้องได้สิบอัน ไปไปล้างเบิ่งบัดนี้ ใส่น้ำยาล้างจานพี่น้อง นี่ มันก็คือกันกับอัน ฟองน้ำที่เราไปซื้อเขามานะพี่น้องเห็นบ่ อยู่ใกล้ๆนะคะ สะอาดคือกันพี่น้อง เด้ นี่ ใช่ได้บ่ นี่ยังบ่ทันอ่อนปานใดเด้นี่พี่น้องเขา เพิ่งบ่ทันได้แช่น้ำปานใดเนาะ เนี่ย นี่แหละพี่น้อง ประโยชน์มากหลาย โอเคนะคะโอเคนะคะ อ่ะพี่น้องเป็นอันว่าใส่ประโยชน์ได้เนาะพี่น้องเนาะ กะมื้อนี้ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้แล้วจ้าเด้อขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมนะคะเจอกันคลิปหน้าจ้า สิพยายามนำเสนอคลิปมีประโยชน์เนาะค่ะเนาะ อ่าขอบคุณค่ะ